เฮ้ย ในที่สุดนี่ก็ EP สุดท้ายสักที ข้าจะได้พักผ่อนแล้ว เอาล่ะ เชิญชม EP สุดท้ายให้สนุก ไปละ ดีแล้วแหละที่เขามาดู โคตรดีใจเลย แล้วกูลืมเก็บตะเกียง โอ้ ลืมเก็บตะเกียง โอ้ มีตะเกียงไหม ตะเกียง โอ้ เธอไม่มีตะเกียง แต่กูก็เอาชีวิตรอด 100 วันในหมู่บ้านแล้วล่ะ ไฟฟ้าผ่า ดีเลย อุ้ย ไฟขาดติดแล้ว ถ้ามันผ่าปุ๊บ มันจะได้โดนวัดด้วย ที่รอสายฟ้า ที่รอสายฟ้า ไอ้น้ำยาศักดิ์สิทธิ์สามารถช่วยได้เว้ย โอเค งั้นเราเอาน้ำยาศักดิ์สิทธิ์ ต้องหาน้ำยาศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ปาใส่ไอ้ที่ปืนเรา ถ้าเรามีที่รอสายฟ้าด้วย มันจะทำให้ปืนเราคือแบบรีโหลดกระสุนได้เต็มที่ขึ้น อุ๊ย ชอบมันฟาดมันฟาดมันเนาะ โอ้ ขาเมื่อยมือ เมื่อยทุกอย่าง ร่างกายข้าเมื่อยทุกอย่างแล้ว นี่พวกเจ้าดูคลิปข้าถึงตอนนี้เจ้าไม่เมื่อยบ้างกันเหรอ เตรียมขนมกับน้ำมาพร้อมเลยดิ คลิปนี้คืออัดนานจริง แบบนานจริงๆ อะ โอ้โห 2 ชั่วโมงแล้วมั้ง แต่ที่รู้คือ 1 ชั่วโมงแล้วล่ะ จะ 2 ชั่วโมงแล้วเนี่ย กูเล่นคลิปนี้จะ 2 ชั่วโมงแล้วมั้ง เดี๋ยวเราไปหยิบตะเกียงแป๊บ ตะเกียงเราอยู่ในธนาคาร ไม่มีตะเกียงคือกูอยู่ไม่ได้เลยเว้ย ตะเกียงคือสิ่งที่ให้แสงสว่างกับเรา ตะเกียง ข้ากลับเอาตะเกียง ตะเกียงข้าอยู่ในนี้ใช่ไหม อ้าว ตะเกียงข้าหายไปไหนอะ โอ้ไม่ ตะเกียงข้าหาย ขวานใครวะ เต็มแม่ง โอ้โห เฮ้อ คลิปนี้เป็นคลิปที่อัดนานที่สุดในช่วงเวลานี้ แบบ คือเป็นคลิปอัดโคตรจะนาน โอ้โห ตอนนี้แม่ง โอ้ ท่านผู้ชมครับ อยากให้ผมหยุดยัง บอกมา ผมรู้ว่าคุณอยากให้หยุด <laughs> โอ้ <laughs> บันไซ พาวเวอร์ โอ้โย what the fuck ทำเพื่ออะไรวะ คือเพื่อนอาจจะบอกว่าทำเพื่ออะไรวะ เราขอโทษเพื่อนเราไม่ตั้งใจเพื่อนไม่ตั้งใจ ชิบหายแล้วหมาป่าร้อนแล้ว หมาป่าอยู่ได้กำลังมาเอาคู่กำลังมาข้าเก็บของแล้ว จะข้าให้จัดของ ที่ผ้าพันแผลข้ายังมีอยู่ ข้าไม่น่าทำเลย ขี่เพื่อแล้วครับแล้ว กระสุนข้าหาย ข้านั่งเลย คลิปนี้นานที่สุด อ่ะทุกคนแฮชแท็กคลิปที่นานที่สุด แฮชแท็กเลยคลิปที่นานที่สุด จริงมันมีนานกว่านี้นะแต่นี่สำหรับผมนะแฮชแท็กหน่อย เล่นเองโดนเอง กูตายเองอะ <laughs> กูมาใส่แล้วตัวเองตาย เฮ้ย ไปซื้อระเบิดก่อน กำลังใจผมคลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม โอ้ชิบหาย ชิบหายชิบหาย อุ้ย อ้า แม่งเอ้ยเอาล่ะขอจบคลิปเพียงเท่านี้